<laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า เฝอน้ำตก เฝอน้ำตกสองถุงพี่น้อง จวดๆ นำกันพี่น้อง เฮาสิกินเบิดบ่ รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ บ่วงเฮาอยู่ไสวะ ผูก ปาด พี่น้อง
ยังแต่โต 25,000
อุ้ย บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้อง โอ้ย บักนาว บักนาวบ่มีน้ำ
โอ้ ทุบๆ ก่อน ก็ได้สิมีน้ำ
หลานชายอัน <coughs> หลานชายมาแว่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หลานชายมาแว่เฒ่าแม่ เฒ่าแม่ถามว่า ทั้งเมื่อใดสิกินดอง เดือน 2 สิขอในเดือนนี้ซะบ่แม่
ประมาณวันเสาร์
มื้อนี้วัน
จักวัน
มื้อนี้วันศุกร์ มื้อนี้วันศุกร์พี่น้องเอ้ย ประมาณวันเสาร์ อ่ะ ก็มื้ออื่นนี่ตั๋ว
ประมาณวันเสาร์
เสาร์ใส่เสาร์พุธมา บักนาวเขาจ้า
เสาร์สิมาบ่เจ้า
ใส่น้ำตาลหน่อยๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ฮ้านเฮาใส่น้อยหนึ่ง บ่ได้ใส่หลาย กินบ่แม่ ลูกชายกะ ลูกสาวกะไปโรงเรียนแล้ว ลูกชายยังบ่ทันไปพี่น้อง
ไปกินเตี๋ยว
ไปกินเตี๋ยวคือกันว่าซั่น แม่ซื้อเขามาให้บ่ทัน ไปกินก่อน แม่ฟาดเบิดสองถุง
เกียร์เบิดสองถุง
โอ้ จ่งไว้ยังมันก็อืดแล้ววะ
สิกินเบิด มันยังคือเห็ดเผ็ด คือมันคือกินเบิดก็ได้
กะปิพี่น้อง บักพริกเป็นสวน บักพริกแม่น้องแก้มบุ๋มเก็บให้
มันคือเหม็นกะปิ
อ๋อ พี่น้อง
กินเนาะพี่น้อง เสียใจ
ซื้อมาสองถุงว่าเผื่อลูกชายนำ
มันไปเบิดหั่น มันบ่อยากกินเลยพี่น้อง
กินบ่เบิดกะจ่งไว้กินมื้อแลงอีก ถุงละ 30 บาท พี่น้องเอ้ย ซื้อใส่บ่ได้แยกน้ำมาเลย มันแหละอืดพี่น้องเอ้ย
ของมันแยกน้ำแยกตอนมันจะอยู่ ปรุงมาแต่น้ำ
แซ่บแล้ว ใส่มะนาวอีกก่อน
กินอยู่กับอีตาลแซ่บๆ อยู่
มันบ่สม แต่ว่าลูกเฮาบ่อิ่มซ้ำบ่จ๊ะ
กินข้าวมาปลากินกินแล้ว กินกินข้าว เขาก็ให้ 3,000 คือบ่ เห็นถูก โอ้ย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 อย่าห้ามหรอก
ยังก็แม่ กล้วยเปิ้ล ทั้งกินทั้งปรุง เพราะว่าอาหารเราใส่น้อยเดียว <coughs> น้ำตาลไม่ค่าอยากเบิดกันแน่กับปานนี้
เฮ้ยเบิดใส่ทองใส่เบิดทับแล้วเขาเอามาแกะทงใหม่
พอเฮาหมักนะพี่น้องสมมันหวาน
ชื่อมาแต่หาอีเจ๊เกาเหลาบ่
บ่ ในนี่แหละแคมบ้านสีเขียว ไปแหวหัวหน้าลูกน้องเพิ่นกำลังสิอบแบะให้กิน <coughs> พี่น้องก็ถามเฮาอยู่เนาะว่า บ่ได้แหวน บ่ได้ไปโน่นสูงบ่เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นถ่ายคลิป เฮาก็บอกในคลิปอยู่ไปกูมื้อ <coughs> มื้อหนึ่งสามเทื่อก็ไป <coughs> มื้อหนึ่งสามเทื่อก็ไป แต่บ่ได้ ถ่ายคลิปแล้วก็บ่ได้เข้าคลิปนำเขา พี่น้องเพิ่นเลยบ่เห็น ขอบคุณหลายๆอะไรที่เพิ่นยังเป็นห่วงเนาะ เพิ่นย้านมีอิหยังกันหั้นนะ <coughs>
แกงไว้ก่อนตอนวันหนึ่งแรง
อือหือ เขาแก่แล้วแล้วหิน
อืมเขาจะแก่
เพิ่มน้ำตกสองถุงพี่น้อง เขาแก่จากโหลดหินน่ะโหลดเดียวบ่
เดียว
ฮอดละบัน
เราก็หากันเล่นเกี่ยว เล่นเกี่ยวเล่นกุ้ง มันมาสิปัน
ฮะ
ร้อยได้บ่ร้อย จักร้อย สอง ว่าแล้วปีแล้วนี่เฮาเฮ็ดไปแล้วยังได้80ปลายสอบ ปีนี้เฮ็ดแล้วเบิดกูให้ได้บ่หมอหนึ่ง กินจากในมือ
อืม
จะกินไปเขาก็ว่าสแต็ก
ยังกับแม่
มันกินไปเขาก็ว่าสแต็ก เสีย60 บาทสแต็กเบิดคาบเดียว มันซื้อมันต้องแยกน้ำมันจะบ่มันยังบ่แล้วแห้ง
บ่คิดว่ามันใกล้ ซื้อแล้วไปแหวงเงินหัวหน้า มันเลยอืด
ซื้อเกี่ยวกันบ่แม่นมันแม่น
ก่อนสิเผ็ดแห้งน่ะ เอาพริกผง
อ๋อสิเผ็ดๆยังเอาไปเฮยใส่บักลาย
ห้องถุงหนึ่งเอาไปใส่พริกเด้เอาว่ามาให้อีลอย ถุงหนึ่งว่ามาให้บักฮัม ข้างหน้าก็ใส่เป็นสวนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มากัน มาพุดเอาไปปลูกมันเห็นโป่งใบจะเถื่อบ่
เขาลืมเขาจะเอาเอ็มร้อยกับแบบนัวออกไปหด
มีตั้งแต่
นอนลงนอนลงจิต
มีแต่น้ำกับข้าว
ปลายเดือนแล้วเนาะ
ตั้งแต่เฮิงแหละกูเห็นมาขุดลงไป
หากแกะมันขาดบ่
กูอยากมันขุดเอาบ่เลย
หากคือเคี้ยวอยู่ใช่ไหม
แต่ต้นบางหน้ามันยังหัวจักโป่งใบ บานาน่ะเขายังเป็นน้ำกับข้าว ไปสองหมูกูออกไป นึกว่าเขาอีแคทมาแล้วเอามาเลยกูว่าไปเสาเอามาปลูก ตาพันตา
เผ็ดออกหู
สิให้ตาไทยพา บ่ดาวไปเบิ่งงัวก่อน
บ่าวดาวกำลังหางัวพี่น้อง หางัวไว้มื้อดองหั่นล่ะ เดือน 2 หาไว้เนาะ หาไว้
ไปบ่ทันเขา โตละหมื่นปลาย ยังตั้งแต่คู่ 50,000
โอ้
โตละ 20,000 ปลาย
คู่หนึ่ง 50,000 พู้น
25,000 เนาะ โตเขาไปวิทย์นะ ว่าบักไทยพาไปเบิ่ง พอดี พอดีเขาบักดาวแล่นเข้า เขากระจูงออก ไปบ่ทันเขา เขาพ่อค้าเขาเอาไปก่อน
<coughs> ไผก็วุ้ยวุ้ยว่าซั่น ค่าดอง
90,000
ค่ามา 70,000
เขา แม่ญิงออกก่อน 20,000 ผู้ชาย 70,000
อ้าว ถ้าเราเข้าใจว่าผู้ชายออกนะ 50,000 ผู้สาวออกเจ็ด ออกสองเป็นเจ็ด
90,000
เป็นลม บัดค่าดองอีร้อยนะคะ บ่เอาหลายดอก
10,000 สิฮอดแสน
ว่าแล้วก็จักมันสิได้ค่าดองหรือบ่เนาะพี่น้อง ค่าดองอีนี่ใช่ไหม
แสนหนึ่ง
เออ เขามาทอดนั่น
50,000 50,000
ทอดนะ 50,000 บ่ อันนี้แบบเขาทอดเขาอีหยังเลยนำกันเลยเนาะ อันนี้เนาะ โอ้ พี่น้องกันบ่ไหว บ่ไหว
70,000
บ้านน้องเจแท็กสิไปเอาเมียนี่ ตาย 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 สิบ่ได้ขายหน้าผมบ่ สิบอกว่าลูกเอ้ย เซาซะเด้อ แม่บ่มีปัญญาแต่งให้ดอกลูก สิว่านี่นี่
<laughs>
แล้วเด้อป้าลุง บ่ไหวแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี